สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะ วันนี้ซาร่าอยู่เมืองไทยแล้วนะ แล้วก็อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วตอนนี้ซาร่าก็จะมาอัปเดตซาร่าไปซื้อต้นไม้มานะ ต้นไม้มงคลแล้วก็ต้นไม้ต้นไม้ประดับนะนะคะ แล้วเราก็จะมาอัปเดตให้ดูว่าต้นไม้เราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็เอาส่วนหนึ่งให้ดูหน้าบ้านนะคะ อวดหน่อยอวดหน่อยนะ เนอะไปเรามาดูกันเนาะไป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 เรามาดูกัน มาอันนี้หน้าบ้านของเราเนาะ นี่หน้าบ้านของเรามืดไม่เอ่ยเพื่อนๆนี่นี่นี่ตัวบ้านนะ นี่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  นะคะ นี่ นะคะ มามาดูต้นไม้เรากัน มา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 นะคะ นี่แสงกำลังมาเลย นี่ นี่นะคะ นี่เราจะมาประดับบ้านเนาะ เรามาจะมาประดับบ้าน อันนี้ชื่อ บอนอะไรก็ไม่ทราบเนาะ อันนี้ก็ต้นต้นมงคลนะคะ ไม้มงคลนะ นะคะ นี่ เราจะมาตกแต่งนะ ไว้ในบ้านในรอบบ้านเนาะ นี่ต้นมะลิ มะลินะคะ โอ้ยงามจังเลยมะลิ นะคะ นี่ มะลิ นี่มะลิ เรามีมะลิซื้อมาหกต้นนะ นะคะ แล้วก็ ต้นล่ำซำนะคะ นี่ ต้นล่ำซำนะ มีไว้ในบ้านดีนะคะ นี่นี่ต้นล่ำซำนะ อือหือ จะได้รวยล่ำซำนะ อันนี้ดอกพุธ หอมนะเพื่อนๆ เนาะ เรามาประดับที่บ้านนะ นี่นะคะ อืม นี่ต้นไม้เราตายแล้วนะ ดูคุณนายตื่นสายเรา งามงามมามามาดูคุณนายตื่น นี่คุณนายตื่นสายของเราเนาะ นี่นี่นี่งามงามนะคะ เขาชอบแดดเนาะ โอ้โห สุดๆเลย เนาะ อันนี้บัวเรานะ บัวตรงหน้าศาลพระภูมินะคะ นี่บัวเราเนาะ นี่ อันนี้ก็คุณนายตื่นสาย สวยๆงามๆเลยนะคะ นี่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  นี่ โอ้ยประเทศไทยร้อนจังเลย โอ้โห ป้าป้าป้าดูตรงนู้นอีก ดูต้น เอ่อ เขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบ ลืมนะคะ ป้าป้ามาดูกัน นี่ศาลพระภูมิของเรา ยายกะตา ศาลพระภูมิ แล้วก็ยายกะตาของเราเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่งวดนี้จะขอหวยนะคะ คุณยายคุณตา ขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ นี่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  นี่เขาเรียกต้นอะไรไม่ทราบนะเพื่อนๆ นี่บ้านเราเนี่ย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  เนี่ย นี่บ้านเรานะ อืม โอ้ย หยด นี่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  นี่ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่ทราบ เป็น เป็น เป็นหยกนะ เขาเรียกว่าหยกนะ เป็นพันธุ์ของเขานะคะ ชื่ออะไรไม่ทราบนะ เรียกไม่ถูก ซาร่าเรียกไม่ถูกนะ อือฮึ เอามาให้ดูนะ อือหือ ต้นไม้งามๆนะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อกระถางมาเนาะ เราจะมาตั้งนะคะ ตกแต่งให้หมดเลย โอ้ ดูบ้านหลังนี้ เขาปลูกต้นไม้เยอะๆ โอ้ย ดูดูดู ปลูกต้นไม้เยอะมาก คุมหมดเลยนะ สงสัยเขากลัวร้อนอะ่ะ เลยคุมหมดเลย เนาะ นี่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  ดูดู โอ้ ปลูกเยอะจังเลย ของเรานี่ เดี๋ยวต้น ล่ำซำเราจะมาปลูกตรงนี้นะคะ ต้นนี้ เนาะ นี่นี่นี่ ต้นนี้ นี่ ล่ำซำนะ ขอให้อยู่แล้วล่ำซำนะจ๊ะ นี่นี่นี่ นี่ ล่ำซำนะจ๊ะ อือหือ ไปเราไปดูต้นไม้ข้างนอกกัน เนาะ ดูต้นไม้กันนะ นี่นะคะ อันนี้พันธุ์เขียวนะ อันนั้นพันธุ์นิลนะ นี่นี่นี่ นี่นี่ เป็นไม้มงคลนะคะ เพื่อนๆ นี่ แล้วก็ตรงส่วนนี้ของเรา เดี๋ยวเราจะทำไอ้นี่นะ นี่ จะปลูกผักตรงนี้นะคะ เราจะปลูกผักตรงนี้ส่วนที่ ตรงนี้นะคะ จะเป็นผักนะจ๊ะ สวนผักเนาะ เราจะปลูกเลยนะคะ ตอนนี้เพิ่ง เพิ่งจะลงนะคะ ยังไม่ลงยังไม่ทำอะไรเลย โน่น ทางนู้นนะคะ นี่ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ อืม ที่เมืองนอกซาร่าก็ปลูกนะ แต่ไม่รู้ชื่ออะไร แม่เขาซื้อมาให้ก็ปลูกนะคะ เดี๋ยวไปดู นี่คุณนายตื่นสายอยู่นอกบ้านนะ โอ้ เขาไม่ค่อยโดนแดดหรือไงไม่รู้ ดอกไม่ค่อยเยอะเนาะ แต่สวยดีนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ต้นเฟื่องฟ้าของเรา เนาะเรามาไว้หน้าบ้านเนาะ นี่นี่นี่ต้นหมากนะ นี่นี่อันนี้ข้างบ้านนะ ดอกไม้สวยไหมเอ่ย สวยไหมคะ เอาต้นไม้ใบหญ้ามาฝากนะไม่รู้จะทำอะไรนะคะเพื่อนๆ เนาะ นี่ซอยที่บ้านเราอยู่นะ นี่เงียบเชียบดีนะ เป็นหมู่บ้านนะจ๊ะ นี่นี่นี่ นี่ สวยๆนะคะร่มเย็นจ้า ร่มเย็นนะคะ นี่ต้นไม้เพียบเลยมีต้นไทรนะเนี่ย อ่าฮะ อ๋อ เนอะอันนี้พลูด่างนะคะ พลูด่างเนอะ อุ้ยงามจังเลยพลูด่างงามจังเลย โอ้ นี่ต้นหมากแดงนะ โอ้โห ต้นมงคลเยอะแยะเลยเนาะบ้านหลังนี้ ร่มรื่นเชียเย็นนะเนี่ย เย็นนะคะ นี่ นี่ค่ะอืม สวยๆนะคะ เยือกเย็นนะคะ อือหือ ไอ้นี่ต้นอะไรเอ่ย อ่ะฮะ ปลูกต้นไม้เยอะแยะเลยอ่ะ โอ้โห ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นเนาะ โอ้โห สุดยอดเลย นี่ ร่มรื่นนะคะ อืม เนาะ นี่นี่นี่ โอ้เขาปลูกต้นไม้เยอะแยะเลยอ่ะเนาะ โอ้โหนี่ก็พลูด่าง นี่ต้นไทรแน่เลยเพื่อนๆเนาะต้นไทรแน่เลยเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยไทรแน่เลย นี่ต้นเหมือนต้นไอ้นี่เลย ต้นละกำ ไอ้ต้นอะไรอ่ะ เนาะโอ้เขาปลูกเยอะนะ โอ้ปลูกใส่กระถางนะคะ ดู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  ดูใส่กระถางนะ โอ้โห สุดยอดเลย นี่ นี่นี่นี่บ้านของเรานี่นี่นี่ นี่ นะคะ นี่ เราขอจบคลิปด้วยสวยๆกับ คุณนายตื่นสายนะคะ เนาะ ซาร่าเยอรมันนะคะ ชาแนล ซาร่าขอฝากหน่อยนะ กดติดตามกดไลค์กดให้ซาร่าด้วยนะคะ นี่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 คุณนายตื่นสาย นี่ นะคะ อืม ขอหวยได้นะยายกระตาศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็อีกสองวันนะจ๊ะหวยออกเดี๋ยวจะขอแหละ โอเค bye bye ค่ะสวัสดีนะคะ bye bye ค่ะ